ตายแล้วจะไปเกิดที่ไหน พระพุทธองค์ได้ตรัสสอนในเรื่องตายไว้มาก เฉพาะอย่างยิ่งในพระไตรปิฎกฉบับที่สาม อันมีนามเรียกว่าพระอภิธรรมปิฎก เป็นธรรมะอันยิ่งใหญ่ เป็นสัจธรรมอันละเอียดสุขุมมาก ซึ่งพระพุทธองค์ทรงค้นพบด้วยพระองค์เอง พระพุทธองค์ตรัสสอนเราว่ามนุษย์ตายแล้วไปสู่ห้าทาง ทั้งนี้สุดแต่ความประพฤติของมนุษย์แต่ละคน คือหนึ่ง ไปสู่ยมโลก ในวงเล็บอบายภูมิสมบัติ สอง กลับมาสู่มนุษยโลก ในวงเล็บมนุษยภูมิสมบัติ สาม ไปสู่เทวโลก ในวงเล็บ เทวภูมิสมบัติ สี่ ไปสู่พรหมโลก ในวงเล็บ พรหมภูมิสมบัติ ห้า ไปสู่อุตรโลก ในวงเล็บ นิพพานสมบัติ ผู้เขียนขอกล่าวอย่างย่อพอเข้าใจอย่างง่ายๆดังนี้ หนึ่ง ไปสู่ยมโลก มนุษย์ที่มีความประพฤติเลว เป็นมนุษย์ไม่รักษาศีล ชอบประพฤติทุศีล กระทำทุจริตคดโกงธนาคาร ชอบการเบียดเบียนเพื่อนมนุษย์และสัตว์ เมื่อกายแตกละจากโลกนี้ไป ย่อมไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน สัตว์เปรต สัตว์นรก และสัตว์อสุรกาย ที่นิยมเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า อบายภูมิสี่ หรือยมโลก เมื่อใช้กรรมในอบายภูมิสิ้นสุดลงแล้ว ก็จะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ต่อไปอีก ตามที่พระพุทธองค์ทรงกล่าวเช่นนี้ ผู้เขียนมีความเชื่อเพราะว่าผู้เขียนมีความเคารพในพระพุทธองค์ พระพุทธองค์ทรงกล่าวจากการตรัสรู้ในเรื่องทศพลญาณมีสิบหัวข้อ ในข้อที่สามมีว่า สัพพทกถามินีปฏิปทาญาณ คือมีญาณหยั่งรู้ทางไปสู่ภูมิต่างๆของสรรพสัตว์ อันเป็นวิสัยของพระพุทธเจ้า หรือวิสัยของพระอรหันต์ มนุษย์วิสัยอย่างเราซึ่งยังมีกิเลสไม่สามารถจะหยั่งรู้ได้ ผู้เขียนมีความเห็นว่า วิญญาณาสัตว์เดรัจฉาน สัตว์เปรต สัตว์นรก และสัตว์อสุรกายที่จะกลับมาเกิดเป็นคนนั้น คงจะมาเกิดเป็นคนในจำพวกคนชั้นเลว กล่าวคือ เป็นคนจำพวกที่เป็นใบ้ เป็นบ้า หูหนวก ตาบอด มือด้วนเท้าด้วน พิกลพิการ ยากจนข้นแค้น ต้องขอทานเขากิน รูปร่างไม่สวยงาม ไม่น่าดู เป็นโรคเรื้อนพุพองทั้งตัว หรือบางคนมีรูปร่างคล้ายสัตว์ มีจิตใจอย่างสัตว์ เพราะว่าเพิ่งจะพ้นจากความเป็นสัตว์มาใหม่ๆ จึงชอบยื้อแย่งเขากินเยี่ยงสัตว์ หรือชอบยื้อแย่งเขาทางกามารมณ์เยี่ยงสัตว์ มีนิสัยชอบเบียดเบียนเพื่อนมนุษย์และสัตว์ มีจิตใจชอบคดโกง วิญญาณและเจตสิกได้นำเอาคุณสมบัติในอบายภูมิติดมาใช้ในขณะเกิดเป็นคน วิญญาณเป็นปัจจัยให้เกิดนามรูป ถ้าวิญญาณมีลักษณะเลว นามรูปที่เกิดจากวิญญาณเลว ก็มีรูปและนามไปในทางเลว สอง มาสู่มนุษยโลก มนุษย์ที่มีความประพฤติดี เป็นมนุษย์ที่รักษาศีล มีความประพฤติเรียบร้อย ไม่เบียดเบียนเพื่อนมนุษย์และสัตว์ เมื่อกายแตกละจากโลกนี้ไป ย่อมจะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ต่อไปอีก นายเอียน สเตเวนสัน นักค้นคว้าการระลึกชาติของประเทศต่างๆ เกือบทั่วโลกได้กล่าวที่ห้องฝึกสมาธิของแผนกธรรมวิจัยแห่งมหาวิทยาลัย จุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ในวงเล็บมหาวิทยาลัยสงฆ์ ในพระบรมราชินูปถัมภ์แห่งวัดมหาธาตุ ได้เล่าเรื่องการตายแล้วเกิดของบุคคลต่างๆ ที่เขาได้ทำการสำรวจและค้นคว้าการระลึกชาติของมนุษย์จากหลายประเทศ โดยเขายืนยันว่า ได้พบสถิติที่น่าพิจารณาที่มนุษย์ตายแล้วได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ทันที ส่วนมากก็ระลึกชาติได้ มนุษย์ตายแล้วกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ทันที โดยไม่ผ่านไปยังสัตว์เดรัจฉาน สัตว์เปรต สัตว์อสุรกาย สัตว์นรก ทวยเทพในเทวโลก หรือทวยเทพพรหมโลกนั้น คงจะเนื่องจากภวังคจิต หรือวิถีจิตของมนุษย์ที่กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ในทันที มีวิถีจิตหรือภวังคจิตที่ติดต่อกันในเวลากระชั้นชิดมาก ความจำยังสดใสอยู่ จึงสามารถระลึกชาติได้ ถ้าวิญญาณไปเกิดยังภพต่างๆเป็นเวลานาน แล้วจึงมีโอกาสกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีก ไม่สามารถระลึกชาติได้ เพราะภวังคจิตหรือวิถีจิตไม่ติดต่อกันอย่างใกล้ชิด จึงไม่สามารถจะระลึกชาติได้ แต่ถ้าเราสามารถประพฤติตนให้หลุดพ้นจากการเกิดได้ ซึ่งพระพุทธองค์ทรงเรียกว่าวิมุตติรส วิญญาณที่เป็นวิมุตติรสคงเป็นวิญญาณทิพย์ เช่นนี้เราก็สามารถปฏิบัติตนให้มีอำนาจเหนือวิญญาณของเราได้ในชาติปัจจุบัน เราก็จะได้อภิญญา คือการหยั่งรู้การเกิดในชาติต่างๆแต่หนหลังของเราได้ ในทศพลญาณของพระพุทธองค์ในวงเล็บข้อแปด หรืออภิญญาของพระพุทธองค์ในวงเล็บข้อสี่ ข้อความตรงกันคือ ปุพเพนิวาสานุสติญาณ คือญาณหยั่งรู้ชาติต่างๆแต่หนหลัง ตามที่พระพุทธองค์ทรงกล่าวว่า มนุษย์ประพฤติเรียบร้อย ไม่ประพฤติเบียดเบียนเพื่อนมนุษย์และสัตว์ เมื่อกายแตกละจากโลกนี้แล้ว จะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ต่อไปอีก การที่ทรงกล่าวไว้เช่นนี้ ผู้เขียนมีความเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ ผู้เขียนเคยมีประสบการณ์เล็กน้อยในการระลึกชาติได้บ้าง วิญญาณของมนุษย์พวกรักษาศีลจึงจะได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ในรูปใหม่และนามใหม่นี้ อาจจะต้องเกิดเป็นมนุษย์จำพวก มนุษย์ชั้นกลาง กล่าวคือ เป็นมนุษย์ที่มีฐานะปานกลาง ไม่ยากจน แต่คงไม่ร่ำรวยมาก พอกินพอใช้ ไม่มีความทุกข์ทรมานมากนัก รูปร่างเป็นมนุษย์ธรรมดา ไม่หูหนวก ไม่ตาบอดเป็นใบ้ เป็นบ้า หรือพิกลพิการแต่อย่างใด มีลักษณะเป็นมนุษย์อย่างสมบูรณ์ มีจิตใจเต็มไปด้วยมนุษยธรรม ไม่ยื้อแย่งอาหาร หรือยื้อแย่งทางกามารมณ์อย่างสัตว์ เพราะมีวิญญาณที่มีเจตสิกที่มีคุณภาพสูงมาแต่เดิม จิตมีจิตที่ดีงาม มีศีลธรรม มีความคิด ความจำได้หมายรู้ เห็นอกเห็นใจในความทุกข์ของเพื่อนมนุษย์และสัตว์ ไม่มีนิสัยที่ชอบเบียดเบียนใคร ว่าตายแล้วจะไปเกิดที่ไหน สาม ไปสู่เทวโลก มนุษย์ที่มีความประพฤติดี เป็นมนุษย์ที่รักษาศีล มีความประพฤติเรียบร้อย ไม่เบียดเบียนเพื่อนมนุษย์และสัตว์ มีความประพฤติเพียงนี้แล้ว แต่ก็ยังไม่พอใจ เขายังชอบประพฤติตนให้เป็นประโยชน์แก่เพื่อนมนุษย์และสัตว์ เช่น การจัดสรรประโยชน์ต่างๆ ให้แก่เพื่อนมนุษย์และสัตว์เป็นต้น มนุษย์ใจบุญประเภทนี้ เมื่อกายแตกละจากโลกนี้ไป จะได้ไปเกิดในเทวโลก เป็นทวยเทพพวกหนึ่งที่ยังบริโภคกาม เมื่อหมดบุญในสวรรค์ชั้นเทวโลกแล้ว จะต้องกลับมาเกิดเป็นมนุษย์เพื่อความทุกข์ต่อไปอีก ตามที่พระสมณโคดมทรงกล่าวเช่นนี้ ผู้เขียนมีความเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเคยปฏิบัติเข้าสู่สภาวะสัมผัสจิตละเอียดในบางครั้ง และเห็นว่าวิญญาณของทวยเทพจากสวรรค์ชั้นเทวโลกที่ต้องกลับมาเกิดเป็นมนุษย์นั้น อาจจะได้มาเกิดเป็นมนุษย์จำพวก มนุษย์ชั้นดี กล่าวคือ เป็นมนุษย์ที่มีฐานะสูง มีความร่ำรวย มีร่างกายแข็งแรง เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ไม่เจ็บไข้ มีมันสมองดี มีความอดทนดี มีปัญญาเฉียบแหลม รูปร่างสวยงาม เพราะว่าเพิ่งจะพ้นมาจากความเป็นเทวดาใหม่ๆ มีจิตใจสวยงาม เต็มเปี่ยมไปด้วยมนุษยธรรม ไม่มีความคิดที่จะเบียดเบียนเพื่อนมนุษย์และสัตว์ มีความเมตตากรุณา เห็นอกเห็นใจในความทุกข์ของเพื่อนมนุษย์และสัตว์ ถ้ามนุษย์ชั้นดีเหล่านี้ได้พบธรรมะของพระพุทธองค์และเข้าใจซาบซึ้งในธรรมะนั้น แล้วลงมือปฏิบัติธรรมตามแบบอย่างของพระพุทธองค์แล้ว มนุษย์ชั้นดีก็จะได้รับรสดี คือวิมุตติรส ได้บรรลุมรรคผลนิพพานตามแบบอย่างพระพุทธองค์ สี่ ไปสู่พรหมโลก มนุษย์ที่นิยมปฏิบัติสมถกรรมฐานในวงเล็บสมถภาวนา คือการทำจิตเข้าสู่สมาธิโดยภาวนาญาณ ตามแบบโยคีหรือฤาษี เช่น อุทกดาบส รามบุตร อาระดาบส กาลามโคต ผู้ที่เคยเป็นพระอาจารย์ของพระพุทธเจ้าเป็นต้น เป็นพวกที่กำหนดสิ่งภายนอกกายเป็นอารมณ์ในการทำจิตเข้าสู่สมาธิ โดยอาศัยกรรมฐาน สี่สิบ อย่าง ในอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นอารมณ์ การทำจิตเข้าสู่สมาธิ กรรมฐาน สี่สิบ อย่างนั้นคือว่า ตายแล้วเราจะไปเกิดที่ไหน กสิณสิบอย่าง อสุภะสิบอย่าง อนุสติสิบอย่าง พรหมวิหารสี่อย่าง อรูปธรรมสี่อย่าง อาหาเรปฏิกูลสัญญาหนึ่งอย่าง จตุธาตุวัดวฐานะหนึ่งอย่าง รวม สี่สิบ อย่าง เป็นมนุษย์ที่ชอบนั่งสมาธิโดยสมถภาวนา จนสามารถเข้าฌานสมาบัติได้ เมื่อมนุษย์พวกนี้กายแตกละจากโลกนี้ไปในขณะที่มีอารมณ์อยู่ในฌานใด วิญญาณพร้อมด้วยเจตสิก ก็จะลอยไปเกิดยังพรหมโลกในชั้นต่างๆกันของพรหมโลก จะอยู่พรหมโลกชั้นใดขึ้นอยู่กับชั้นต่างๆของฌาน ซึ่งพรหมโลกมีอยู่ ยี่สิบ ชั้น เป็นอรูปพรหมมีสี่ชั้น เป็นรูปพรหมสิบหกชั้น เป็นถวยเทพอีกพวกหนึ่งที่ไม่บริโภคกาม เมื่อหมดบุญในสวรรค์ชั้นพรหมแล้ว ก็จะต้องกลับมาเกิดยังโลกมนุษย์เพื่อรับความทุกข์ต่อไปอีก ตามที่พระตถาคตทรงกล่าวไว้เช่นนี้ ผู้เขียนมีความเชื่อว่าเป็นความจริง เพราะผู้เขียนมีความเคารพเลื่อมใสในการตรัสรู้ทศพลญาณของพระพุทธองค์ ซึ่งมนุษย์ปุถุชนผู้มีกิเลสไม่สามารถหยั่งรู้ได้ ทศพลญาณคือ หนึ่ง มีญาณหยั่งรู้เหตุที่ควรเป็นและเหตุที่ไม่ควรเป็น ในวงเล็บ ฐานาฐานญาณ สอง มีญาณหยั่งรู้ผลแห่งกรรมของสัตว์ ในวงเล็บ วิปากญาณ สาม มีญาณหยั่งรู้ทางไปสู่ภูมิต่างๆของสัตว์ ในวงเล็บ สัพพทคถามินีปฏิปทาญาณ สี่ มีญาณอย่างรู้คุณสมบัติของธาตุต่างๆ นานาธาตุญาณ ห้า มีญาณอย่างรู้นิสัยเลวของสัตว์ ในวงเล็บ นานาวิมุตติญาณ หก มีญาณอย่างรู้ในอินทรีย์ห้าของสัตว์ ในวงเล็บ อินทริยปโรปริยตญาณ เจ็ด มีญาณอย่างรู้อาการของญาณ ในวงเล็บ ญาณาทิสังกิเลสาธิญาณ แปด มีญาณอย่างรู้ชาติต่างๆแต่หนหลัง ในวงเล็บ ปุพเพนิวาสานุสติญาณ เก้า มีญาณอย่างรู้การตายและการเกิดของสัตว์ทั้งหลาย ในวงเล็บ จุตูปปาตญาณ สิบ มีญาณอย่างรู้วิธีทำให้สิ้นอาสวะ ในวงเล็บ อาสวะขยญาณ มนุษย์ที่ชอบนั่งสมาธิโดยสมถภาวนา ขณะจิตอยู่ในญาณใด วิญญาณพร้อมด้วยเจตสิกจะลอยไปเกิดยังพรหมโลกชั้นใด พระพุทธองค์ทรงอย่างรู้ด้วย ชานาทิสังกิเลสาธิญาณ ในวงเล็บทศพลญาณข้อเจ็ด ผู้เขียนมีความเห็นว่าวิญญาณพร้อมด้วยเจตสิกของทวยเทพจากสวรรค์ชั้นพรหมโลกที่จะต้องกลับมาจุติยังโลกมนุษย์นั้น คงจะได้เกิดเป็นมนุษย์จำพวกมนุษย์ชั้นดีมาก กล่าวคือเป็นมนุษย์จำพวกที่มีฐานะสูงมาก มีรูปร่างหน้าตาสวยงาม เช่นเกิดในตระกูลกษัตริย์ เกิดในตระกูลเศรษฐี และมหาเศรษฐี มีทรัพย์สินเงินทองอย่างมหาศาล เกิดมาได้เป็นหัวหน้าประเทศ มีโอกาสได้เป็นประธานาธิบดี นายกรัฐมนตรี หรือได้เป็นหัวหน้าคณะศาสนา ได้รับความสุขในการดำรงชีวิตสูงกว่ามนุษย์จำพวกอื่น เกิดมามีมันสมองดีมาก มีความจำสูงมาก มีจิตใจสูง มีความเมตตากรุณาแก่เพื่อนมนุษย์และสัตว์ เป็นมนุษย์ที่มองเห็นความทุกข์ยากของบุคคลอื่น มากกว่าความทุกข์ยากของตนเอง ถ้ามนุษย์จำพวกมนุษย์ชั้นดีมากเหล่านี้ได้พบธรรมะของพระพุทธองค์ ก็คงจะซาบซึ้งในพระธรรมนั้น และเมื่อลงมือปฏิบัติธรรมของพระพุทธองค์แล้ว มนุษย์ชั้นดีมากก็จะได้พบรสแห่งความสันติอย่างรวดเร็ว กล่าวคือ จะได้พบวิมุตติรสของพระพุทธองค์อย่างเดียวกัน และในที่สุดก็จะได้บรรลุมรรคผลนิพพานในชาติปัจจุบันของเขานั้น รสของน้ำทะเลมีรสอย่างเดียว คือรสเค็ม และรสของพระธรรมของพระพุทธองค์ก็มีรสเดียวคือวิมุตติรส น้ำในลำธาร ในแม่น้ำ ลำคลอง และน้ำฝน มีรสไม่เหมือนกัน เมื่อไหลลงสู่ทะเลรวมกันแล้ว ก็จะมีเพียงรสเดียวคือรสเค็ม ฉันใดที่มนุษย์เข้าใจซาบซึ้งในพระธรรมของพระพุทธองค์ และได้ลงมือปฏิบัติธรรมของพระพุทธองค์แล้ว ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ชาติใด ภาษาใด วรรณะใด และวัยใด ย่อมจะได้พบกับรสพระธรรมอย่างเดียวกันคือ วิมุตติรส ฉันใดก็ฉันนั้น ข้อเปรียบเทียบนี้เป็นพระธรรมเทศนาของพระตถาคต มีปรากฏในคัมภีร์พระไตรปิฎก ซึ่งเป็นพระสูตรหนึ่งที่ว่าด้วยความน่าอัศจรรย์ของพระธรรมวินัย ห้า ไปสู่อุตรโลก มนุษย์ที่นิยมปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานคือ การนำจิตเข้าสู่ความเห็นแจ้งในวงเล็บญาณทัศนะ ตามแบบพระพุทธองค์ เป็นพวกกำหนดสิ่งภายในร่างกายเป็นอารมณ์ ในการนำจิตเข้าสู่สมาธิ โดยอาศัยโพธิปักขิยธรรม เจ็ดหมวด ในหมวดใดหมวดหนึ่งเป็นอารมณ์ ในการทำจิตเข้าสู่สมาธิ โพธิปักขิยธรรม เจ็ดหมวดคือ หนึ่ง สติปัฏฐานสี่ สอง สัมมัปปธานสี่ สาม อิทธิบาทสี่ สี่ อินทรีย์ห้า ห้า พละห้า หก โพชฌงค์เจ็ด เจ็ด มรรคแปด เป็นมนุษย์ที่ชอบนั่งสมาธิและปฏิบัติวิปัสสนาภาวนา โดยที่กำหนดหมวดใดหมวดหนึ่งในโพธิปักขิยธรรมเจ็ดหมวดนั้นเป็นอารมณ์ ในการทำจิตเข้าสู่สมาธิ สามารถเข้านิโรธสมาบัติได้ และได้บรรลุมรรคผลเข้าครองชีวิตพระอรหันต์ อริยบุคคลจำพวกพระอรหันต์นั้น เมื่อกายแตกละจากโลกนี้ไป ก็ไม่ต้องกลับมาเกิดเป็นอะไรอีก ซึ่งเป็นผู้ที่ไม่มีชาติหน้า สิ้นภพสิ้นทุกข์ ไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสารอีกต่อไปชั่วนิรันดร์ ซึ่งชาวพุทธนิยมเรียกว่าดับขันธ์เข้าสู่นิพพาน ตามแบบอย่างพระพุทธองค์ ไม่ต้องกลับมาเกิดเพื่อรับความทุกข์อีก ตามที่พระพุทธองค์ทรงตรัสสอนให้ชาวพุทธไปสู่นิพพานนั้น ผู้เขียนมีความเชื่อเพราะมีความเห็นว่าอริยบุคคลที่บรรลุมรรคผลเข้าครองชีวิตพระอรหันต์นั้น เป็นมนุษย์จำพวก มนุษย์ชั้นดีเลิศ เป็นมนุษย์ที่หมดมลทินจากกิเลสทั้งปวง เป็นมนุษย์ที่มีปัญญาอันล้ำเลิศกว่า มนุษย์ทั้งปวง เป็นมนุษย์ที่มิได้สร้างกรรมอันใดไว้ จึงไม่ต้องกลับมาเกิดเพื่อสนองกรรมตามกฎแห่งกรรมของพระตถาคต ภาวนาแปลว่าการทำให้เกิดขึ้นในใจ สมถะแปลว่าความสงบจิตในวงเล็บฌาน วิปัสสนาแปลว่าความเห็นแจ้งในวงเล็บญาณทัศนะ สมถภาวนาแปลว่าการทำให้ความสงบจิตเกิดขึ้นในใจ วิปัสสนาภาวนาแปลว่าการทำให้ความเห็นแจ้งเกิดขึ้นในใจ